สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Samsung Galaxy A21s ในราคา 2,200 บาท นี่เลยโหดีไซน์ยังสวยนะครับ กล้อง 4 ตัว แล้วก็ดีไซน์ด้านหน้าก็ยังสวยเลยนะครับ กล้องในจอมุมซ้ายด้านบนนะครับ แบบเรียกว่าแทบจะไร้ขอบกันเลยทีเดียวนะครับ กับหน้าจอ 6.5 นิ้ว แล้วก็เดี๋ยววันนี้มาลองทดสอบเล่นเกม FreeFire นะครับ หรือมาลองเล่นเกม FreeFire ให้เพื่อนๆน้องๆได้ดูนะครับ ก็เป็น step ของช่องเลย ได้มือถือมือ 2 มานะครับ ก็เอามาลองเล่นเกมให้ดูในปี 2022 สเปคของตัวเครื่องคร่าวๆแล้วกันเป็นหน้าจอ 6.5 นิ้วนะครับ ไม่ใช่หน้าจอ Full HD นะครับผม แล้วก็เป็น RAM 3 ROM 32 กิกนะครับ แล้วก็ส่วน CPU เนี่ยจะเป็นชิป Exynos 850 แล้วก็แบตเตอรี่ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลย แล้วก็รองรับการชาร์จไวด้วย 18 วัตต์นะครับ รองรับ Wi-Fi 5 GHz นะครับ ปล่อย Hotspot ได้ แล้วก็รองรับ 3G 4G ส่วน One UI เนี่ยจะเป็น One UI 3.1 นะครับ แล้วก็ Android 11 ตัวเครื่องมีโหมด Game Launcher นะครับ แล้วก็โหมดตรงเนี้ยมันจะช่วยให้เราเวลาเราเข้าเล่นเกมมันจะเล่นเกมได้ดี หรือเล่นเกมลื่นนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องผมเป็นใช้เน็ตเป็นเน็ต 10 เมกเดือนละ 200 บาทนะครับ แล้วก็ส่วนเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ 71% นะครับ Game Booster ตรงนี้นะครับ สามารถบันทึกวิดีโอหน้าจอ cast เกมได้นะเพื่อนๆน้องๆนะครับ มีโหมดฟีเจอร์การตรวจสอบอุณหภูมิต่างๆด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ ผมลดแสงลงครึ่งหนึ่งนะทุกคน ต้องอธิบายอะไรกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองเล่นเกม FreeFire ให้ดู หน้าจอมันใหญ่ดีนะครับ ด้านล่างก็ Type C แจ็ค 3.5 มิลก็มี ด้านบนก็มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับ ตอนนี้มือ 2เขาขายกัน 3,900 เลยสภาพดีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสภาพที่ไม่มีอุปกรณ์ชุดชาร์จตามสภาพประมาณผลเนี่ยก็ประมาณ 2,000 2,500 หรือ 2,900 นะทุกคน หาซื้อในเพจกลุ่มพวกมือถือมือ 2 ก็มีขายอยู่ แต่ว่าจะเป็นนานๆทีได้มาแบบผม แต่ถ้ามา 2,900 ผมแนะนำ A12 ดีกว่านะครับ A12 ที่มันเป็นกล้อง 4 ตัว ตัวนั้นจะดีกว่าแรม 4 ROM 128 กิกนะครับ ตัวนี้เป็นแรม 3 เอง แต่ก็พอเอามาเล่นเกมพวก FreeFire rov pubg ได้นะครับ การตั้งค่านะครับผม ความไวก็ประมาณนี้นะครับ การตั้งค่ากราฟิกนะครับ ปรับสุดได้ราบรื่นมาตรฐาน แล้วก็คมชัดระดับขั้นสูงนะครับ โหมด frame rate สูง แล้วก็เปิด Shadow ได้ด้วยนะครับ เปิด Ocean ปรับสุดประมาณนี้เลยนะครับ แต่ผมแนะนำให้เอามาตรฐานโหมด frame rate สูงก็พอนะทุกคน Exynos 850 มันก็ ถ้าเล่นแรกๆ มันก็เล่นได้ดีอยู่ ตา1ถึง2ตาของวันเนี่ยมันก็เล่นได้ลื่นดี แต่ถ้าเล่นแบบนานๆ2เดือน3เดือนมันก็อาจจะไม่ค่อยไหวประมาณนี้นะ โอเคแต่ก็เดี๋ยวไปลองเล่นปรับสุดให้ดูแล้วกันมันจะกระตุกแค่ไหนนะครับกับ Exynos 850
เดี๋ยวส้นตีน
ไม่เจอด้วยอะ
อยากกินส้นตีนอะ อยากกินส้นตีนอะเธอ เธออยากกินส้นตีนนะ
มันต้องตีใครอะ อยาก
ส้นตีนไก่ หิวข้าวแล้วแต่แม่ไม่ให้เงินเลยอ่ะจะไปซื้อข้าว
ไม่ได้ซื้อหรอกเติมเกม เดี๋ยวมาพูดเลยว่าจะซื้อข้าวอ่ะ
ซื้อ ซื้อ หิวข้าว
ว่าจะซื้อข้าว เอากินข้าวก็ไปแค่ 100เดียวไป
ข้าว ค่าเขา 500 บาทเธอ
ค่าข้าวเธอก็100เดียวพอแล้วสองสามมื้อพอดี
500 500
เอาตังค์กินข้าวไปเติมเกมหน่อยนะ
ไม่ซื้อก็แค่เติม200อ่ะเมื่อวานเติมประมาณ100
ใช่เหรอไม่ใช่ว่าจะ200เติม500ก็หมด500เลย โอเละ
ไปเติมเกมโอ้ไม่ไหวเลยว่ะ ไม่ไหวเลยอ่ะใครไปเติม
โฟนผมใช้เน็ตซิมมือถือนะครับกับเครื่องนี้ผมได้มาก็ไม่ได้ติดรายเดือนอะไรนะครับแล้วก็ผมใช้เน็ต10 เมกนะครับเดือนละ200 บาท เน็ต 4G 10 เมก เวลากระโดดร่มก็ไม่ได้กระตุกอะไรนะครับนี่เลยปรับสุด แต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยผมไปลองเล่นมาก็มีกระตุกนิดๆนะครับผมประมาณ 4-5 ตาก็ มีกระตุกแค่นิดๆเองนะแล้วก็มีหน่วงๆหน่อยๆถ้าตาที่3ที่4นะครับ เก็บอาวุธเก็บของก็เก็บได้ไวดีนะทุกคน กำลังเก็บของมี2คน โอเคน็อกไป1นะครับผมแตก1เหลืออีกคนหนึ่ง
Nope.
สะดุดไปทีหนึ่งนะครับผมเสียฟอร์มเลยว่าจะกระโดดเท่ๆยืนนิ่งเฉยเลยขาแข็ง กำลังเก็บของอยู่เมื่อกี้โอ้ไอวอล2ลูกนะครับ นี่นะครับก็ไม่ได้กระตุกอะไรเยอะแยะนะทุกคนไม่ได้รู้สึกกระตุกอะไรเยอะแยะนะครับนานๆทีกระตุกนิดๆแค่แบบนิดแบบแทบจะไม่รู้สึกมากเอ้ย น่าจะเพื่อนมานะครับน่าจะตี้เข้ามานะครับผมด้านบน นี่ เวลาซูมสโคปก็ไม่ได้กระตุกอะไรเลยนะครับไม่ได้หน่วง เดี๋ยวไปซ้ำไอ้นี่ก่อนนะครับเอ้าหายไปไหนวะเนี่ย ไม่มี วิ่งหนีนี่วิ่งหนีเฉยเฮ้ย โอ้ซูมสโคปได้ไวดีนะทุกคนก็ไม่ได้หน่วงอะไรมากนะครับผม ไม่ได้หน่วงอะไรมากแล้วก็ไม่ได้กระตุกเลยนะครับปรับสุดนะตอนนี้คือปรับสุด โดนยิงด้านหลังนะครับผม โอ้โหไม่ไหวไม่มีลืมตั้งไอวอล ลืมตั้งไอวอลไปเลยนะครับเมื่อกี้ก็คิดว่าด้านล่างยิงนะครับ โอเควันนี้ก็มาลองเล่นเกม Free Fire นะครับให้เพื่อนๆน้องๆได้ดูนะครับสำหรับ A21s อ้าวมีคนชุบเฉย นะครับก็โอเคเดี๋ยวผมไปลองเล่นของผมแล้วกันเอามาแนะนำสำหรับเพื่อนๆน้องๆนะครับที่อยากจะได้มือถือมาใช้งานทั่วไปนะครับเล่นเกมออนไลน์ ใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงเรียนออนไลน์เล่นเกมได้พวก RoV Free Fire นะครับแล้วก็มือถืองบราคาไม่เกิน 3,000 บาทดีกว่า นะครับเน้นแบรนด์ Samsung นะครับไม่ได้เน้นเล่นเกมอะไรมากแต่ว่าก็พอเล่นเกมได้แบบนี้นะครับเน้นใช้งานทั่วไปดูหนังแบบนี้ดีกว่านะครับหรือเล่นเกม specs เบาๆอย่างเงี้ยนะครับ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับตอนนี้เหลืออยู่ 65% จาก 71% นะครับก็กินไม่มากนะแต่ว่าผม test จริงๆอ่ะผม test อยู่ประมาณ 4-5 ตาตาไม่จบประมาณนี้เล่นนานประมาณนี้เลยนะครับเล่นนานอยู่แต่ละตานะครับ ก็ถือว่าอึดดีแบต 5,000 นะครับผมอึดอยู่นะแบต 5,000 แล้วก็ส่วนความร้อนเนี่ย ด้านล่างไม่ค่อยร้อนนะครับตรงแบตเตอรี่แต่ว่าจะร้อนตรงเมนบอร์ดด้านบน อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นมือสองนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแบบร้อนจีอะไรนะครับร้อนในประมาณหนึ่งละกันอาจจะไม่มีเครื่องวัดก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ร้อนแบบจับเล่นได้อะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมว่ามันก็คุ้มดีราคา 2,200 ใช้งานทั่วไปดู Netflix นะครับถ่ายรูป IG กล้องก็สวยดี 48 ล้านแล้วก็ Exynos 850 มันก็เล่นเกมพวก RoV Free Fire ได้ PUBG ก็เล่นได้นะครับเดี๋ยวอาจจะไปลอง test พวก RoV PUBG ให้ดูแล้วกันนะครับผมอีกคลิปหนึ่งวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ